สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้เท่านั้น ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้นั้น ยังมีลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป การสะสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำทำนายที่มีความแม่นยำมากกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงชะตารายละเอียดเฉพาะรายบุคคลที่มีความแตกต่างกัน ดังที่กล่าวไป เพิ่มมากขึ้นได้นะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบ ให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Knight of Swords ไพ่ใบที่สอง The Sun ไพ่ใบที่สาม Seven of Swords ไพ่ใบที่สี่ Queen of Cups ไพ่ใบที่ห้า Judgment ไพ่ใบที่หก King of Swords ไพ่ใบที่เจ็ด Four of Pentacles ไพ่ใบที่แปด Three of Cups ไพ่ใบที่เก้า The Chariot และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Justice เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการ ทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีมังกรประจำเดือน ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคต ชายหนุ่มผิวดำแดง รูปร่างท้วม กำยำล่ำสันนะครับ จะมาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ และจะมีผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างท้วมกำยำล่ำสันเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้จะมีอายุมากกว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เข้ามาหลอกลวง เรื่องเงินทองหรือนำปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตกลงเรื่องเงินทองกันให้ดี จะได้ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ นอกจากนี้ตัวคุณยังมีเกณฑ์ขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์กับ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ เช่น ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในวงงานต้องตกลงเรื่องเงินกันให้ดีจะได้ไม่เกิดการขัดแย้งกันนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยเกิดขึ้น โยกย้ายในทางที่แย่ลง หรือได้เดินทางบ่อยไม่ค่ำไม่เข้าบ้านอยู่ไม่ติดบ้านนะครับ มีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านอยู่อาศัยเกิดขึ้นระวังขโมยขโจรเข้าบ้าน ต้องปิดประตูบ้านล็อกหน้าต่างประตูให้ดีนะครับ และมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายด้วย อย่าใช้อารมณ์นะครับ ช่วงนี้คุณจะทะเลาะบ่อยกับผู้ใหญ่ คุณก็จะไม่ยอมแพ้ชอบระเบิดอารมณ์ออกมาใส่เพื่อนร่วมงาน ต่างๆ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอก็จะแก้ได้นะครับ หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จ ด้วยความสามารถของตัวคุณเองมีชื่อเสียงเกียรติยศเพิ่มมากขึ้น หลังจากฝ่าฟันไปแล้วนะครับ เหนื่อยก่อนในช่วงต้นเดือนไปสำเร็จตอนปลายเดือนนะครับ จะมีการรวมญาติเกิดขึ้น ญาติที่ไม่ได้เจอกันมานานจะกลับมาเจอโดยไม่ได้คาดฝันมาก่อน ที่มีอายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆเข้ามาเอาเอาใจ ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี จะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่าง ขอให้ตัวคุณใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ การเงินต้องประหยัดนะครับ ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนใหญ่ในช่วงนี้ ควรที่จะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือญาติห่างๆเนี่ย มีแต่ความรักความเมตตาจริงใจมอบให้นะครับ จะมีการจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้เฉลิมฉลองเกิดขึ้นในอนาคตมีการเต้นรำสังสรรค์เกิดขึ้น มีอาหารการกินอยู่เต็มโต๊ะ มีโอกาสนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน กับเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือญาติห่างๆด้วยนะครับ มีความสนุกสนานรอคอยตัวคุณอยู่ ถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทก็จะมีแต่ความรักจริงใจมอบให้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะพี่น้องเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะครับ ช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีนะครับ ช่วงนี้ตัวคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยดวงชีพจรลงเท้าหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะครับ เช่นบางคนได้เดินทางไกลไปถึงต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุสามารถเดินทางได้ เหน็ดเหนื่อยทุลักทุเลกับการเดินทาง งานถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความก้าวหน้ามั่นคงนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ ทำนายว่าอย่าระเบิดอารมณ์ออกมาใส่คนรักต้องใจเย็นๆนะครับ ตัวคุณมักจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอก็จะแก้ได้นะครับ ต้องมีอารมณ์ขันยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง หัวเราะให้มากกว่านี้ เสน่ห์ของคุณถึงจะมีนะครับ และจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคต หรือควีนผิวขาวอวบนะครับ เข้ามามีความรักต่อตัวคุณ แล้วเธอก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรตัวคุณด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคนดี และนอกนั้นเนี่ย ถ้ามีใหม่ๆเข้ามาเนี่ย คุณก็มักจะได้เจอแต่รักซ้อน หรือคนที่มีกิ๊กมีแฟนอยู่แล้ว คุณก็ต้องดูให้ดีก่อน แล้วคุณก็จะแสดงความหึงหวงออกมามากเกินไป ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้อยู่นิ่งๆ อย่าแสดงความหึงหวงมากเกินไปจะไม่ดี ทำให้คนรักอึดอัดใจได้นะครับ ปล่อยๆบ้างก็จะดีนะครับ แล้วก็พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะแก้ได้ เพราะว่าไม่ว่าตัวคุณจะรักใครในเดือนนี้ คนรักก็จะเอาใจเก่ง แสดงความอ่อนโยนออกมา คนรักพูดจาดีในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังคำพูดอารมณ์ของตัวคุณเองเท่านั้นแหละ แล้วก็อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ร่าเริงแจ่มใสหัวเราะตลอดเวลา เสน่ห์ถึงจะมานะครับ ก็จะแก้ไขได้ ก็จะทำให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ